เราก็ใส่นะคะ ผักชีนะคะลงไปนะคะ เติมความหอมนะคะ ค่ะชิมรสชาตินะคะ ปรุงได้อีกนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ ค่ะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะก็ ตักเสิร์ฟหรือว่าทำขายนะคะคุณผู้ชม อร่อยมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะทำไข่พะโล้นะคะ ค่ะเราก็เตรียมไว้นะคะ มีไข่ต้มนะคะน่องไก่นะคะ แล้วก็เครื่องปรุงนะคะ เป็นผงพะโล้นะคะเนี่ยค่ะ ค่ะ อันนี้คือสามเกลอนะคะ รากผักชีกระเทียมแล้วก็ลูกพริกไทยนะคะตำรวมกันนะคะ พอหยาบๆนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือ อืมโป๊ยกั๊กกับอบเชยนะคะ ก็เอ่อเอาเอาล้างน้ำนิดนึงนะคะ ให้แบบให้อ่า อะไรนะ ให้มันสะอาดอะค่ะ มันจะอาจจะมีฝุ่นได้นะคะ อันนี้ก็ผงรสดีนะคะ น้ำตาลนะคะ มีน้ำตาลทรายแดง แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ เครื่องปรุงก็มีน้ำปลานะคะ น้ำปลา อ่าอ่า ซอสซีอิ๊วดำนะคะ ซอสซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสฝาเขียวเกลือนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ตั้งกระทะขึ้นนะคะ เราก็จะเอาสามเกลือลงไปผัดนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆจะเอาเป็นปีกไก่ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นพวก น่องไก่ เอ่อเล็กปีกเอ่อน่องไก่หรือหรือว่าจะเป็นชิ้นก็ได้นะคะ เป็นชิ้นเพราะว่าทำ ทำไอ้ไก่พะโล้เนี่ยเราก็สามารถใส่ได้ทั้งตัวได้นะคะ แต่ว่าที่ที่ popular นะคะ ที่นิยมกันก็จะเป็นปีกไก่นะคะ แต่วันนี้เรามีน่องไก่ก็ใส่ลงไปนะคะ ค่ะ จริงๆจะเอาเป็นตัวก็ได้ มันก็มีกลิ่นของไก่ทั้งหมดเนาะนะคะ ค่ะ แต่อย่างนี้มันก็ทานง่ายอีกแบบนะคะ ค่ะ ผัดตัวนี้ให้หอมก่อนนะคะ ค่ะ เราเอาตัวนี้ลงใส่ด้วยค่ะ ผัดผัดให้หอมรวมกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะใส่นะคะ ผงลงไปเลยนะคะ เอาไปผัด เอาประมาณน่ะหนึ่งหนึ่งช้อนโต๊ะได้เนาะ ถ้าเกิดว่าต้องการจะมีรสชาติที่เข้มๆก็ใส่เยอะนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำเยอะก็ใส่เยอะ ถ้าไม่อยากให้มันเข้มมากก็ไม่ต้องใส่เยอะมาก อันนี้ประมาณ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ โอเค ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้ลงเลยนะคะ มีน้ำนิดนึงเดี๋ยวเอาออก ค่ะ ก็ ค่อยๆกลับด้านนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะปรุงนะคะเพื่อนๆปรุงค่ะ น้ำตาลใส่นะคะ ตัวนี้มันจะเหนียวนะคะ เดี๋ยวให้เขาละลายออกออกของเขาเองนะคะ ใส่เกลือค่ะ ผงรสดี โอเค นี่จะใส่น้ำนะคะเพื่อนๆใส่น้ำลงไป เดี๋ยวรอให้เขาเดือดนะคะ น้ำปลาค่ะ เพื่อนๆคะตอนนี้เราก็ใส่ไข่เลยนะคะ ถ้าน้ำไม่พอก็ต้องเติมน้ำให้เพียงพอนะคะ อย่าให้เยอะเกินไปแต่ว่า ให้เขาท่วมนะคะ เราจะเติมอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ตุ๋นไปนะคะ ตุ๋นไปประมาณ สี่สิบห้านาทีแล้วมาดูกันค่ะ ค่ะพอสุกแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็ใส่นะคะ ผักชีนะคะลงไปนะคะ เติมความหอมนะคะ ค่ะชิมรสชาตินะคะ ปรุง ได้อีกนะคะตามใจชอบเลยนะคะค่ะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะก็ ตักเสิร์ฟหรือว่าทำขายนะคะคุณผู้ชม อร่อยมากๆเลยค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณมากที่รับชมนะคะ ค่ะนอกจากเราใส่อย่างนี้แล้วเราจะทำหมูก็ได้นะคะสูตรเดียวกันนะคะค่ะขอชิมนิดนึงนะคะ อืมอร่อยมากๆค่ะขอลาไปก่อนขอบคุณค่ะ น่องไก่ พะโล้นะคะ